สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบเนาะค่ะเนาะ อันไปหาเห็ดกะกลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะ กะสิมาเฮ็ด มาทำเห็ดนะคะ จะมาทำเบิ่งแหน่จ้ะอุ้ยงามคักบ่งามคักเบิ่งขามันเห็ดปีนี้มีแต่ขาใหญ่ๆแม่จ้ะเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งหัวน้อยๆอันนี้ก็งามพูดพูรูพีรีอยู่จ้ะได้มาไอ้ได้มาไอ้เกือบเต็มตะกร้าจ้ะก็ได้เยอะอยู่งามคักเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะขาก็อุดตูดอิดตีดแต่จริงๆก็พุ่นเบิ่งเบิ่งขาตัวหน่วยนี้พุ่นน่ะใหญ่คักอุ้ยงามคักงามแน่ตอนอยู่ในป่าเนาะอันอันบ่ได้เอาแนวตั้งกล้องตั้งหยังไปแล้วไปกับหมู่ก็เพิ่นก็เนาะต่างคนก็ต่างไปแน่อีกก็เลยอยากเฮ็ดคลิปยากแน่เฮ็ดคลิปบ่ค่อยเป็นนำล่ะจ้ะนะคะเนาะก็จะมาทำเห็ดกันนะคะจริงๆก็เลามาจนเกือบสิเบิดแล้วล่ะจ้ะมีแต่สิมาล้างเยอะหลายจ้ะเยอะคักไปตอนเลิกงานเนาะไปเก็บเอาข้าวเดียวไปนำกันสามคนก็ได้เฮ็ดกันมาเบิดทุกคนจ้ะเอาลงอ่างก่อนนะคะเพื่อที่ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่น เห็ดปีนี้บ่ทันได้พ้อว้าวนำเขาแหมอยู่นอร์เวย์ก็ได้ แต่ว่าทางเดนมาร์กเขาเจ้าเห็ดหลายคักหลายแน่ อันนี้ไปก็พอได้มาเทื่อละส่ำนี้ล่ะ มื้อนั้นไปก็ได้มาน้อยกว่านี้อยู่ แต่ว่ามื้อนั้นไปแบบฟ้าวๆอยากไปเบิ่งซื่อๆแหม อันว่าเห็ดมันสิขึ้นบ่ก็ได้อยู่ ได้มาแกงหนึ่งอยู่มื้อไปมื้อหนึ่ง แต่มื้อนี้ก็เลิกไปตอนเลิกงานแบบมีเวลาเติบหนึ่งอยู่ ก็ย่างพากันย่างหา ไปฮอดเขาเจ้ามีคนไปหาก่อนเนาะ เขาเจ้าได้บักอันถุงหูหิ้วแหม เขาเจ้าเอาถุงหูหิ้วไป เห็นเขาเจ้าย่างออกจากป่าพอดี นี่คันแบบมันเห็ดมันหลายเราก็บ่อยาก อืม ถ้ามันเป็นแมงเป็นหยังแหน่ก็บ่อยากเอามันเนาะค่ะเนาะของไม่ได้ซื้อไม่ได้หา ไม่ต้องไปเสียดายมัน ดีแล้วก็ค่อยกิน ไม่ดีแล้วก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะขนาดว่าตัดอยู่ในป่าก็ตัดถิ่มมาเยอะอยู่เลยจ้ะถ้าบ่เฮ็ดมื้อนี้ก็ต้องต้มไว้เนาะค่ะเนาะ ต้มแล้วก็ใส่ห้องฟรีซไว้ คันเราบ่ทันได้กินก็ได้ ตอนนี้มื้อนี้ก็ดึกแล้วล่ะ วันศุกร์จักทุ่มแล้วเนาะเนาะเพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์ อั่น บังเอิญมีงานเยอะเนาะค่ะเนาะ งานทุกวันศุกร์งานจะเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็เลิก เลิกงาน เลิกงานประมาณทุ่มหนึ่งขับ ก็ขับรถมาสระว่ายน้ำ อยู่ อยู่สระว่ายน้ำประมาณ สองทุ่ม สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะก็ออก ออกจากสระว่ายน้ำ มาก็มาซื้อของเข้าบ้านอีก ซื้อของกินของหยัง ซื้อของกิน เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ จะได้ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปหาซื้อของ อีกเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องได้เยอะหรอกค่ะ แค่นี้ก็ ขอแค่นี้ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าหยัง บ่มี บ่มีตู้แข็งสิใส่ เก็บมานำกินไปนำ เหลือนิดๆหน่อยๆก็ ใส่ตู้แข็งไว้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตู้แข็ง บ่มีตู้แข็งใหญ่คือเขาเจ้า อยู่ผู้เดียวนำล่ะ เอามาก็มาถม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 ไว้แล้วก็กินบ่เบิด ปีหนึ่งปีหนึ่ง ไปเก็บพอได้ย่างออกกำลังกายนำแหมจ้ะ อุ้ยงามคัก เบิ่งเห็ด เห็ดผึ้งขาลาย ใหญ่บ่ ลายบ่ เห็ดผึ้งขาลาย อุ้ยเบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องนะ งามบ่ อูดลูดพู้นน่ะ เบิ่ง ขามัน ใหญ่คักใหญ่แน่ แต่เห็ดผึ้งปีนี้ยอมรับว่า ขาใหญ่อีหลี ใหญ่คัก แต่ดอกใหญ่ๆนำอีกต่างหาก ขึ้นมา มื้ออื่นหมู่ก็บอกชวนไปเก็บเห็ดอีกจักสิได้ไปบ่ดอก เพราะว่า อั่น ได้ยินบางคนบอกว่าอากาศบ่ดีว่าซั้น แต่วันอาทิตย์อากาศดีอยู่ แต่วันอาทิตย์นั้นก็คือจะไปเนาะค่ะเนาะ แต่วันเสาร์ก็มีหมู่ผู้หนึ่งอีก เพิ่นอยากไป แต่ถ้าอากาศบ่ดีก็บ่รู้ว่าสิไปได้บ่ ก็ต้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหน ท่านนั้นอีเนาะไปเข้าป่าเห็ดถ้าเห็ดมันว้าวนี่สิถ่ายอยู่ในป่าเห็ดให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ การ เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกับแล้วก็ยังมีอีกเยอะอยู่จ้านี่พู้นน่ะ ดอก สิขอ คลิปนี้ก็สิเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อุ้ยพู้นน่ะขาตูนปูดตีดปีด งามคัก พู้นน่ะ อันซ่อนดอกน้อยๆแต่เบิ่งเด้อขาพู้นน่ะ บักใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ อันนี้ก็เห็ดผึ้งขาลายเนาะค่ะเนาะเห็ดผึ้งขาลาย โอเคนะคะ จะขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนได้เข้าไปเก็บอีกก็ สิถ่าย คลิปใหม่มาไว้ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ก็